ป่ายกา,ากาตื่นได้เมื่อกี้เนาะบรรยากาศน้ำเลยมีปลาถึกมีปลาถึกละไป็นเตะไปเลยอู้หมันมันมันมาแล้วมาแล้วมาแล้วปลายัางนี่ ปาโจกปาโจกพี <pec> ่น <mean> ้องเมืองเมืองเซียนเห็ดเมืองแต้มบาดแผลกลางไปน้ำของเออกลางน้ำกลางน้ำใหญ่เติบ แเปมที่สองคำเลยเชียนแห่บรรยากาศเดือนไปแล้วไปแล้วอ้โอ้โาเดี่ยมาเดียโอู้ ไไงด้วยบาลนะจันโซกจันโซเห็ดสนุ้่ข่าที่มากจนคืนนะดเดี๋ยวกุโตเรือไม่แล้วไม่แล้วตืนนึ่งไม่แล้วคนึง เดินเป่งแม่อยู่เนาะยากาศเดือนแจ้งเหมือนฉีเต็มแล้วแล้วไม่แล้วไม่แล้วเต็มที่หา nó ok nó kè nó màn gì đây đây đâu màn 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 mưa เต็กตัว6 2 4 6มาอยู